ในขณะที่หลายคนนะครับกำลังตื่นเต้นในการมาของบรรดาเกมใหญ่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ แต่ว่ามีอยู่เกมหนึ่งครับที่วางขายปลายปีที่แล้วแบบเงียบๆ ในช่วงที่งาน The Game Awards นะครับกำลังกลบกระแสแทบทุกอย่างในวงการเกมนะครับ แต่พอถึงช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาเกมนี้นะครับก็ได้กระแสที่ดีมากๆมาแบบม้ามืดนะครับ ด้วยคอนเซปต์เนี่ยที่ฉากหน้าดูโมเอะน่ารักสดใส แต่ข้างในครับ dark ดำดิ่ง จึงทำให้เกมนี้ครับได้สร้าง community ขนาดใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงต้นปี สารานุเกมวันนี้ครับขอเสนอตอน MiSide เกมอะไรทำไมคนถึงอวย
一緒にいようよ。
สำหรับ MiSide นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันคือเกมที่ถูกพัฒนาโดยทีมพัฒนาสัญชาติรัสเซียครับใช้คนไม่กี่คนด้วยใช่ครับนี่คือเกมจากประเทศรัสเซียแดนหมีขาว ซึ่งก็อาจจะผิดนะครับจากภาพจำของใครหลายคนที่อามักจะรู้จักเกมรัสเซียนะครับไม่ว่าจะเป็นเตอร์ติสหรือว่าเกมที่มันเด่นกับพวกสงครามแล้วก็การรบต่างๆแต่ถ้าหากไปดูแผนที่โลกนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วรัสเซียเนี่ยมันอยู่ห่างจากญี่ปุ่นเพียงนิดเดียวครับก็เลยพอจะเข้าใจได้ครับว่าทำไมมาถึงมีเกมแบบ MiSide นี่ออกมา และก็ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับว่าทุก footage ที่คุณจะได้เห็นในคลิปนี้เป็นเพียงแค่ส่วนแรกๆของตัวเกมเท่านั้นครับถ้าหากเราเล่นไปเรื่อยๆเราจะเจอกับเหตุการณ์ฉากหลอนๆรวมไปถึงตัวละครอีกเยอะแยะมากมายที่ขยายเรื่องราวเบื้องหลังของเกม Visual Novel เกมนี้ให้ใหญ่โตมากขึ้น MiSide นะครับเป็นเกมอินดี้ฟอร์มเล็กนะครับผมที่ว่าด้วยเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งครับที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแหละนะครับลักษณะของเกมก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันอยู่เลยครับมันคือเกมที่มีสไตล์ภาพแบบอ่าอนิเมะน่ารักนะครับผู้เล่นจะได้มีปฏิสัมพันธ์กับสาวน้อยอย่างมิตะช่วยเหลือเธอครับในการใช้ชีวิตกิจวัตรต่างๆซึ่งผมว่าใครที่ผ่านเกมสายกาชา waifu อะไรพวกนี้มาบ้างก็คงจะ get กันนะครับมันคือเกมที่ง่ายๆแค่เลือกตัวเลือกถามตอบให้ถูกใจตัวละครก็จะปลดล็อกฉากต่างๆไปเรื่อยๆรวมไปถึงเนื้อเรื่องนะครับคล้ายกับเกมตระกูล Visual Novel จีบหญิงนั่นแหละ
おっと、まあ知ってると思うけどじゅうはち禁のゲームじゃないから。
ตัวเกมในช่วงแรกนะครับจะพาผู้เล่นเข้าสู่โลกของมิตะครับซึ่งก็เหมือนกับเป็นมังงะหรืออนิเมะนะครับที่เราอ่านดูๆกันมาคือหลุดเข้าไปอยู่ในเกมแล้วก็ได้ใช้ชีวิตแสนหวานชื่นกับเธอเรียกได้ว่าเป็นพล็อตนะครับที่ถูกอกถูกใจเหล่าโอตาคุนั่นแหละครับในช่วงเริ่มต้นเนี่ยตัวเกมจะค่อยๆนะครับเล่าให้เราเห็นภาพว่าภายในเกมนั้นเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างซึ่งหลักๆมันก็คือการใช้ชีวิตในห้องสี่เหลี่ยมนะครับไม่กี่ห้องของมิตะเขาแหละครับไม่ว่าจะทำอาหารเล่นเกมหรืออื่นๆจากที่ทุกอย่างครับมันดูปกติตัวเกมก็จะค่อยๆเผยความ dark ออกมาทีละนิดทีละนิด ไม่ว่าจะเป็นพวกเสียงแปลกๆที่ไม่ควรเกิดขึ้นครับ พฤติกรรมแปลกๆของตัวมิตะที่ดูมีความลับอะไรบางอย่างไม่อยากให้เรารู้ หรืออาการบั๊กบั๊กช็อตช็อตของเกม ทุกอย่างครับมันจะค่อยๆทวีคูณความน่ากลัวมากขึ้น และใช่ครับ ถ้าหากจะถามว่าเกมนี้มันคือเกมสยองขวัญใช่หรือไม่ ก็ต้องตอบว่าใช่อย่างไม่อาจปฏิเสธนะครับ และถึงแม้ว่าจะเป็นเกมสยองขวัญฟอร์มเล็ก แต่สิ่งที่ต้องชมทีมพัฒนาเลยก็คือการออกแบบฉากนะครับ พวกองค์ประกอบต่างๆ ในฉากนี่โอ้โหเห็นได้เลยว่าทางทีมงานตั้งใจทำแล้วก็ใส่ใจเอามากๆครับ มันทำให้ผู้เล่นอย่างเราๆนะครับ เชื่อได้จริงๆนะครับ ผมว่าห้องที่เราเดินไปเดินมาอยู่นี้ มิตะนั้นใช้ชีวิตอยู่ที่นี่จริงๆ และฉากตุ้งแช่ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกัน อีกสิ่งหนึ่งครับที่ต้องขอชมเลยก็คือวิธีการเล่าเรื่องครับที่มันขนานไปกับ gameplay นะครับ ถึงแม้นะครับหลักๆแล้ว gameplay ของ MiSide นะครับจะไม่ได้มีอะไรที่หวือหวามากนัก ส่วนใหญ่ก็เดินสำรวจครับ อ่านเทคอ่านข้อความต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง dialogue บทพูด หรือคำอธิบาย item ครับ แล้วก็หา object เพื่อเปิดทางไปต่อ แต่พอเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับทุกอย่างมันจะสอดแทรกมาอย่างเนียนๆครับ ทั้งจังหวะที่มันเหมือนจะหลอนนะครับ แต่ก็ไม่มีอะไร แล้วก็ไปถึงจังหวะที่หลอนจริงๆ หลายๆอย่างในเกมนี้ครับ ผู้พัฒนาถือว่าออกแบบ level design นะครับ แล้วก็การโผล่ของ jump scare ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ และนี่คือตัวอย่างของฉากตุ้งแช่นะครับ ที่ผมไปรวบรวมมาให้ดูเป็นน้ำจิ้มบางส่วนครับ ก็จริงๆแล้วมีอีกเพียบเลยนะครับ ที่เหลือก็ไปเจอกันเอาเองในเกมก็แล้วกัน ส่วนตัวครับผมมองว่าสาเหตุที่ทำให้เกมนี้ดังนะครับ แล้วก็กลายเป็นกระแสขึ้นมา ก็คงเป็นเนื้อเรื่องนะครับ ที่ถูกวางเอาไว้ค่อนข้างดีและกระชับเนี่ยแหละครับผม แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าผู้เล่นจะได้ซึมซับเนื้อเรื่องผ่านการเล่นไปเรื่อยๆ เหตุการณ์หลายๆอย่างครับ มันจะชวนให้เราตีความไปอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ก็ไม่ชี้นำมากเกินไปนักครับ อีกทั้งนะฮะตัวละครอย่างมิตะเองก็ดูมีชีวิตชีวาพอสมควรถึงแม้ครับเราอาจจะทราบกันดีว่าเนี่ยเป็นตัวละครภายในเกม และสุดท้ายครับเรื่องราวก็จะพาเราไปอยู่ในจุดที่เราอยากจะค้นหาความจริง เลยเกิดนะครับมาเป็นทฤษฎีต่างๆเยอะแยะมากมาย ตอนนี้ครับทั้ง community Facebook โซเชียลต่างๆ ยูทูบเบอร์ สตรีมเมอร์นะครับต่างทำคอนเทนต์วางทฤษฎีอะไรกันเยอะแยะมากมายครับ เรียกได้ว่าถลำลึกนะครับจนอยากจะรู้ทุกรายละเอียดของเกม แล้วก็ตัวมิตะนะครับแล้วก็เบื้องหลังทุกอย่างที่ทำให้เธอนั้นเนี่ยแปลกไปแล้วก็เกิดเหตุการณ์ในเกมขึ้น และผู้พัฒนานะครับผมก็ตีความโลกภายในเกม และก็โลกเบื้องหลังของเกมเนี่ยออกมาให้ผู้เล่นอย่างเราๆเห็นภาพเป็นรูปธรรมได้ดีเลย เหมือนพวกหนังไซไฟนะครับที่บางทีก็เล่าหรือว่าพูดเรื่องยากๆให้เข้าใจด้วยเพียงแค่ตาเห็นครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องชมจริงๆ
それじゃあゲームを始めましょう。
MiSide นะครับคือเรื่องราวที่คุณจะได้เล่นไปไม่กี่ชั่วโมง ก็สามารถจบได้ในรอบแรกนะครับ ย้ำว่ารอบแรก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตัวเกมก็ยังถือว่ามีคอนเทนต์นะครับที่คุ้มค่ากับราคา สามร้อย กว่าบาทนิดๆ เพราะฉากจบของเกมนั้นเนี่ยมันมีหลากหลายแบบ ผู้เล่นนะครับจะต้องค้นหาทุกซอกทุกมุม ลองหลายๆอย่างที่ไม่เคยลองนะครับในการเล่นรอบก่อน เก็บคอลเลกชันต่างๆนะครับให้ครบ แล้วก็จะสามารถปลดล็อกสิ่งต่างๆ ภายในเกมได้ด้วยนะครับ เช่นพวกเสื้อผ้าหรืออื่นๆนะครับที่อ่ะว่ากันตามตรงมันคือเป็นความลับในเกมที่ขยายเรื่องราวของเกมให้มันลึกมากยิ่งขึ้นนะครับนำไปสู่ทฤษฎีต่างๆที่ผมบอกไปนั่นแหละ แถมตัวเกมครับก็ยังเก็บซ่อน Easter egg และความลับเอาไว้อีกเยอะแยะมากมาย ซึ่งผมไม่ขอบอกแล้วกันนะฮะว่ามันมีอะไรบ้าง ไม่งั้นนะครับมันจะเป็นการ spoil กันเยอะเกินไปหน่อย ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ไปลองเล่นกันเองมากกว่า โอ้โห แต่บอกเลยว่าความลับในเกมนี่มันเยอะจริงๆครับ บางอย่างผมก็เพิ่งไปรู้มาจากยูทูบเบอร์นะครับหรือสตรีมเมอร์คนอื่นๆเหมือนกันก็เรียกได้ว่าเกมนี้ครับเล่นจบแล้วอารมณ์คนที่ไม่จบมีอยู่เยอะแยะมากมาย ลอง search เอาแค่ใน YouTube ก็จะได้เห็นเยอะแล้วครับ กระแสของตัวเกมนั้นนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่า peak กำลังเข้าที่เลยครับ ทั้งคอสเพลย์ fan art นะครับจำนวนผู้เล่นก็ไม่น้อยเลย community นี่โอ้โหต่างตอบรับอะไรกันเยอะแยะมากมายมากๆ แถมผู้พัฒนาเองก็รับปากแล้วนะครับผมว่าจะมีอัปเดตอะไรหลายๆอย่างเข้ามาอีกเรื่อยๆ ซึ่งผมนะครับได้ลองเล่นจนจบแล้วก็ไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมเกมนี้คนหลายคนถึงได้ชมนักชมหนา เพราะว่าเนื้อหาและก็ลูกเล่นต่างๆของเกมครับที่ถ้าหากเทียบกับราคาแล้วก็นับว่าคุ้มค่ามากๆ ถือเป็นเกมเล่นฆ่าเวลาเพื่อตัดเลี่ยนรอเกมใหญ่ได้อย่างสบายๆเลย ที่สำคัญครับมีภาษาไทยแล้วด้วย ถึงแม้นะครับว่าอาจจะแปลผิดบริบทไปบ้างก็ตาม แต่รับรองครับว่าเล่นรู้เรื่องอ่านเข้าใจได้แน่นอน ใครที่สนใจครับสามารถไปซื้อได้เลยบน Steam ใครชอบ waifu นะครับชอบความหลอน dark สไตล์อนิเมะหรือให้ยกเกมนะครับที่คล้ายๆกันอย่างพวกโดกิโดกิ Literature Club อะไรแบบนี้แล้วแล้วก็ผมว่านะครับคุณไม่ควรพลาด MiSide ด้วยประการทั้งปวงครับก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม รวมไปถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆของพวกเรา Online Station ครับ ใครมีทฤษฎีอะไรยังไงเล่นแล้วอยากจะป้ายยาเพื่อนๆเพิ่มเติม คอมเมนต์บอกเพื่อนๆเอาไว้ได้นะครับ แต่อย่า spoil กันเยอะนะฮะ เดี๋ยวหมดสนุกครับ พบกันใหม่วันพฤหัสหน้ากับสารานุเกมยังไงจะเป็นเรื่องอะไรกดติดตามกันเอาไว้ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว สวัสดีครับ
โอ้คิดอะไรอะ
ไม่ใช่ให้เราให้ทำอะไร
แปม แปม
ไม่คือว่าให้ไปเล่นเกม ตื่น